สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆทั่วไทย สวัสดีไปไกลทั่วโลก สวัสดีนอกโลกด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีวัวทั้งหลายด้วยค่ะ เห็นไหมคะ วัวค่ะวันนี้มาชมท้องทุ่งค่ะ ท้องทุ่งสีทองค่ะ วันนี้อัปเดตกันค่ะ อัปเดตออกแดดกันนะคะ ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่งชมดอกไม้ค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศนี้แดดออก อัปเดตแล้วก็อาบแดดไปด้วยกันค่ะ มารับพลังงานจากธรรมชาตินะคะ ดูค่ะ ดูวัว ฝูงวัวค่ะ มารับพลังงานจากธรรมชาติ มาเก็บดอกแดนดีไลน์ด้วยค่ะ เอาไปทำชาก็ได้ เอาไปทำน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะน่านสวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว เห็นไหมทักทายเนี่ยทักทายภาษาเทพนะเนี่ยทักทายภาษาเทพค่ะ ทักทายภาษาเทพรู้แล้วนั่นเห็นไหมคะ ทักทายกันภาษาเทพนะคะ เก่งนะรู้ภาษาวัวด้วยนะนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดีกันแล้ว สวัสดีกันแล้วค่ะ สวัสดีกันแล้วนะคะ สวัสดีแล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับธรรมชาติวัวตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของฟาร์มวัวนะคะ แต่เรามาเดินมาดูวัวเพื่อรับพลังงานจากธรรมชาติกันค่ะ วันนี้หวังว่าทุกๆคนคงจะออกมาอาบแดดกันนะคะ ทุกๆคนออกมาอาบแดดกันค่ะ ค่ะนะคะ ดูวัวน่ารักมากเลยค่ะ วัวตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ อัปเดตกันนะคะ วันนี้เก็บดอกแดนดีไลน์แล้วก็มาอัปเดตมาดูธรรมชาติกันค่ะ มารับพลังงานจากแสงอาทิตย์มาอาบแดดพลังงานแสงอาทิตย์กันนะคะ สวัสดีค่ะในคลิปหน้าเดี๋ยวจะคอยไปดูว่าไกด์ของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย